สงสัยกันมาเยอะนะว่าปลาหางนกยูงกับปลาสอดเนี่ยเวลาเราจะใส่ของตกแต่งเนี่ยเราจะใส่กันยังไงใช่ไหมครับ นี่ ตอนนี้พี่หมอก็ มีของตกแต่งแล้วก็มีอาหารปลาเรียบร้อย อ่ะนี่คือวิธีการใส่ของลงไปนะคะ นี่ แตกต่างอ่ะอันนี้คือต้นไม้จิ๋วไม่มีอะไรนะครับ โอเค เรามาดูกันเวลาเราเลี้ยงปลาเนี่ย มันอย่างนี้ใช่ไหมพี่มอสจะให้หางนกยูงแล้วกัน เอาควาเรียมเนี้ยมีปลาเยอะเลย อ่ะ อันนี้ เพื่อการปลานะคะ ไม่ใช่ว่าเราใส่ไปเฉยๆนะ นี่คือวิธีการง่ายๆ ถ้าเราเราก็ต้องใช้พวก ใช้อุปกรณ์นะครับ เราอาจจะเห็นว่ามันมีบางทีที่เป็นกระถางต้นไม้น้ำใช่ไหม ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าสมมติใครเลี้ยงไม้น้ำไม่ดีอ่ะ ไม้ ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไม้น้ำเนี่ย อย่างพี่หมออย่างเงี้ย ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแล้วปลาตาย จนพี่หมอได้รู้วิธีการ ลงของตกแต่ง ควรจะคนไหนพี่หมอเลี้ยงไม้น้ำไม่เป็นทำให้ปลาตาย พี่หมอก็เลยใช้ ไม้น้ำของปลอมนะครับ นี่คือวิธีการไม่ใช่ใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ปกติพี่หมอก็ใส่ไปอย่างนี้แหละ แต่มันมันสกปรกใช่ไหมครับ แล้วพี่หมอก็เพิ่งซื้อมาจากร้านเลยด้วย น้องๆก็เอาเอาเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้เพราะเผื่อจะเผื่อเผื่อมันสกปรกไง จริงๆมันก็ไม่มันก็สะอาดอยู่แหละ แต่พี่หมอกลัวมันสกปรกนั่นเอง พี่หมอก็เห็นว่ามันสกปรกไงก็คือ เวลามัน สกปรกเวลาเราจะใส่ใส่ของตกแต่งอะไรไปในตู้ไหนอย่างเงี้ย ถ้าใครเลี้ยงปลาแบบอควาเรียมก็รู้นะครับ คือ พี่หมอเนี่ย คนอื่นเขาก็ใส่ของตกแต่งเลยใช่ไหมแต่พี่ถ้าเป็นไม้แต่พี่ก็เขาเป็นไม้น้ำปลอมแล้วพี่หมอก็ใช้ไม้น้ำปลอมแต่พี่หมอกลัวว่ามันจะสกปรกเกินไป ใครใครใครอยากล้างก็ได้นะคะจริงๆไม่ต้องล้างหรอก แต่พี่หมอล้างไว้แช่น้ำล้าง พี่หมอฟอกสบู่ไปแหละเดี๋ยวปลาตาย พอฟอกสบู่ไปที่อันเนี้ยเดี๋ยวปลาตาย พอปลามันตายเพราะสบู่ ถัดจากนั้นแค่นี้แหละครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่นะยังไม่เสร็จนะพี่บอกแค่หลอกเฉยๆ เราก็เอาของตกแต่งที่เราอยากจะใส่ลงไปในตู้ปลาอ่ะ ใส่ไว้ในนี้นะครับ อืม เนี่ยใส่
หน่อยว่าให้รบกับศัตรูกันก่อน
อย่าเพิ่งมารบกันเอง ถ้าเรามารบกันเองจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง
อืม อ่ะแล้วเราก็เอามือปิดไว้ด้าน บนแต่ถ้าเราเราแต่จริงๆถ้าเราเอามือปิดไว้ด้านบนมันจะไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นมันจะสกปรกให้เอาพวกฝาตู้เนี่ยปิดไว้เพราะแม้ฝาตู้มันอาจจะสกปรกแต่ก็คือถือว่าสะอาดพอแล้วนะเพราะมือเราสกปรกกว่าฝาตู้อีก แล้วก็ปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วก็รอให้
รบรบกับ
ให้มันได้เวลาสัก
ศัตรูก่อนอย่ามารบกันเอง
หนึ่งนาที
ถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
หนึ่ งสองนาที นะประมาณสองนาทีนะครับ
ยิ่งใหญ่เลย ถ้าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่า ถ้า อะไรนะ
ผมกลับเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยออกไปพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
พร้อมครับ
ค่ะ
พร้อมครับ ขณะที่นายกเมื่อวานนี้ไม่ได้ตอบคำถามกรณีการปรับครม
อย่างที่ม้ออย่างเงี้ย มีปลา
ค่ะ
หลังจากสื่อมวลชนพยายามจะสอบถาม
ปลา เยอะ
โดยเฉพาะประเด็นว่านายกจะเชิญหัวหน้าพรรคร่วมสองบางพรรคมารับประทานอาหารพูดคุยเรื่องปรับครม โดยท่านนายกก็มีสีหน้านิ่ง
ท่าทีก็นิ่งนะคะคือแต่ก็จริงๆมันก็เป็นจังหวะที่ท่านนายกกำลังเดินออกจากวงสัมภาษณ์อยู่แล้วหลังจากที่คุยเรื่องไทยกัมพูชาเสร็จอะค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละครับแล้วก็หลังจากนั้นผ่านมาหนึ่งถึงถึงสามนาทีนะคะไม่ต้องสองนาทีก็ได้ก็ดึงเปิดออก โอเคเพื่อป้องกันความ
ขณะที่คุณอนุทิน
ป้องกันเชื้อโรคนะครับ
ในทางการเมืองแน่นอนอุบลราชธานีเป็นหนึ่งในเจ็ดจังหวัดชายแดน
ใส่ลงไป
อย่างน้อยก็ที่น้ำยืนซึ่งเป็นจุด
แม้แต่ด้าน
ที่เกิดพิพาทล่าสุดช่องบก ก็ลงไปตรวจความพร้อมดูแลกระทรวงมหาดไทย
ให้เราต้องมอง
แต่ที่น่าสนใจก็คือ
มองด้านบนด้วยนะไม่ใช่มองแต่ด้านล่าง
นักการเมืองมากันเยอะเลย
เออ
แล้วมีภาพที่คุณอนุทินแนะนำสส
มอง มองด้านล่างคือ มองทั้งสองฝั่ง
ของพรรคภูมิใจไทยด้วยอะค่ะ
มอง จริงๆเราควรจะต้องมองสองด้านเลย
ลักษณะเหมือนวอร์มเลย
คือนักข่าวบอกว่าเหมือนแบบวอร์มเครื่องเลือกตั้งแนะนำขุนพลการเมืองอีสานแล้วใช้เวลาแนะนำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะนักข่าวบอก
มองทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเพราะว่า แต่จากนั้นพอเราทำเสร็จ
ไหนมีบางช่วงไหมมีไหม แนะนำสสภูมิใจไทยแล้วแต่ละคนมีผลงานยังไงงั้นเหรอ
มันก็จะสวย
ค่ะ
แล้วเรานี่ครับ
พวกเรามาอยู่ตรงนี้นะ
อาหารปลาบางอยู่
รัฐมนตรีนะ
พอเอาจริงๆเห็นไหมครับ
เราไม่มีตำแหน่ง
สวย จากนั้น เราก็เอาตะเกียบ
ไม่ ขาตัวเองนะนี่เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีอะไรกันไป
ขึ้นมาแล้วเราจะใส่ตู้อะไรก็ว่าไป
เรามายืนห้อยรออยู่เลยเหรอ
เอาของพี่อันนี้พี่มาจะใส่ตู้กระสอบ
มายกมือไหว้แทบทุกท่าน มาขอเสียงขอกำลังใจคุณป้าสิครับบอกให้ค้านต้องป้าบอกผมค้านแล้ว
นะครับแล้วก็ ใช้เป็นตะเกียบอะถ้าอะไรที่มันเป็นวงล้อ
เพื่อจะเลือกแกเนี่ยเชื่อไหมว่าไม่เหลือช้าเนี่ย
ตะเกียบเขี่ย
ผมต้องกวาดสายตามองหาไอ้แดงก่อน ก็ไม่รู้
ไม่ควรเอามือไปโดนน้ำนะครับ
ได้เลยว่าแดงเนี่ยเป็นสสมาเขตนี้เขตปุ๊บติดปั๊บไม่มีเขตเดี๋ยวไม่ทิ้งเลยครับโอ้เขาพูดไม่เลยหัวเกือบขาดถ้าไม่แนะนำคนนี้มันเป็นหลานผมเหมือนลูก แต่มันทำตัวเป็นพ่อผมอยู่ตลอดเวลา เลขาพรรคครับ ชัยชนกชิดชอบ
เป็นต้นไม้น้ำผมก็วาง
ผมจำได้ขึ้นมา
แนวยาวเอียงเอียงได้ให้มันแบบว่าเหมือนกับเป็นที่อยู่อาศัยมัน
ผมขึ้นมาพูดสิบนาทีก็มี นะ
ส่วนปลาสอดก็ให้ปลาปลาสอดถ้าถ้า
พอผมหลับไปแล้ว ใช้กำลังได้หน่อยใช่ไหมล่ะ
เป็นปลาสอดอย่างเงี้ยปลาสอดมันก็ชอบมีที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ฝาก สสอุบลทั้งสามท่านไว้ด้วย ฝากทั้งสามท่านแล้วก็ขอเพิ่มด้วยสสพรรคภูมิใจไทยของผมเนี่ยได้รับการปลูกฝังเองไม่ใช่สสบุรีรัมย์
ถ้า
มึงคือสสประเทศไทยไปตรงไหน
สมมุติใครทำตู้ปลาแตกอย่างเงี้ย
หน้าที่ผู้แทนราษฎร
สมมุติถ้ามันร้าวใครทำตู้ปลาร้าวอย่างพี่มอสเนี่ยเล่นมากเกินไปจนตู้ปลาร้าวแต่พี่มอสยังเอามาเลี้ยงปลาสอดได้เลย
นะที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาก็คือหัวหน้าของพรรคนั่นแหละ
เห็นไหม ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า
พี่น้องในมั่นใจแล้วที่พูดเนี่ยความจริงนะ จะเห็นภาพ
นี่พี่มอสจะหยิบอันนี้ขึ้นมาแต่พี่มอสหยิบไม่ได้เพราะว่าเพราะถ้าพี่มอสเปิดมามันจะมันจะน้ำล้นเห็นไหมครับ
ของวอร์มหาเสียงเลือกตั้งแล้ว นักข่าวถามเวลาต่อมาเนี่ยก็คือบอกไม่ใช่หัวเราะ ก็เป็นทั้งรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ว่าไปไหนสสในพื้นที่ก็มารับฟังแต่ไม่ได้ขึ้นไปแนะนำแบบนี้นะคุณอนุทินนะ มีรายงานล่าสุดท่านผู้ชม ว่าวันพรุ่งนี้ สิบห้า
ค่ะ
จะไปอุดร
ไปเปิดตัวสองสสเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยค่ะ ไปแล้ว
ขนาดนั้นชัดเจนเหรอเขาไปปฏิบัติภารกิจไม่ใช่เหรอ
เขาส่งภาพมาแล้วค่ะสองท่านนี้นะคะสสพรรคไทยสร้างไทยคุณอดิศักดิ์แก้วมีบุญทรัพย์สสอุดรธานีกับคุณหรั่งธุรพลค่ะก็เป็นสสอุดรธานีเหมือนกันของไทยสร้างไทย
โดยจะมาร่วมเปิดตัวกิจกรรมการเมืองกับภูมิใจไทย พื้นที่อุดรเนี่ยไม่มีสสภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกก็เลยอาจจะไม่รับไม่ได้รับทราบปัญหานี้รอบด้านใช่ไหม อ่าเนี่ย ท่านผู้ชม ไหนมาหน้าตบผมก็ไม่ดูดแล้ว
ใช่ตอนนั้นคุณทักษิณ
ถ้าเอาของตกแต่งพาดไว้
ใช่ไหมแต่ว่าดูดไปมันก็เหมือนมันไม่ได้ผลเพราะว่า
ปลามันจะได้อยู่ตรงไหนของ
ปั้น
ส่วนไหนของของตกแต่งก็ได้มันจะ
ออกไปมันก็ไม่ได้
เออมันได้แค่สั้นๆแต่อันนี้นี่หมายถึง
ได้ ต้นไม้น้ำตรงนี้ครับ
สังเกตดู ขนาดรวมไทยสร้างไทยท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
เอียงๆไว้
มีพรรคใหญ่ๆยังบุกเข้ามาได้เลย
น้ำมันอาจจะสกปรกนิดนึงนะครับเหตุผลที่
เพราะฉะนั้นในแง่ของความเป็นพื้นที่มีความแข็งแกร่ง
มันสกปรกเดี๋ยวไม่ใช่น้ำสกปรกนะครับ เนี่ยพอเอาของตกแต่งเข้าไปมีปลามุดเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ
คาดว่าคงจะถูกดูดไปด้วยไหมเนี่ย สองสสภูมิใจไทย และต้องการประกาศจุดยืนไม่ได้เป็นพรรคนะ
ปลาสอดก็เข้าไปนอนอยู่ข้างในนะครับ
แต่
เนี่ยปลาสอดมันชอบ
ก็ต้องพรรคโอเค
ค่ะ
อาจจะเป็นของภูมิใจไทย
เนี่ยครับ
หรือไม่เดี๋ยวตามกันดู
เนี่ยอือ
ขณะเดียวกัน อันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณอนุทิน
พี่มอสจะบอกให้ฟัง
ปรากฏภาพแล้วก็ยอมรับใช่ไหม
ดูนี่
ได้คุยกับคุณอนุทินสันติพร้อมพัฒน์แต่ก็
น้องๆดูนี่ดิครับ เนี่ยข้างในเนี่ยมีปลาอยู่ด้วยนะครับเนี่ย
เตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า
เนี่ยเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้น้องๆก็เห็นอยู่เหมือนกันนะพี่มอสเพิ่งใส่เข้าไปข้างใน
เพราะว่ามีอุดมการณ์หรือว่าแบ่งทางการทำงานการเมืองไปในทางเดียวกันมันก็ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้
คนไหนก็เห็น ว่าพี่มอสเพิ่งใส่มันเข้าไปข้างใน
นี่อีกหก สันติพร้อมพัฒน์อีกหกสส
แล้วมันก็เข้าไปข้างในด้วยนี่ไงครับ
และอย่างที่ว่า ท่ามกลางกระแสรุนแรง
เหล่าฝูงปลาสอดก็ชอบเข้าไปข้างในเลย
แต่เพชรบูรณ์เนี่ยแข็งแกร่งมากในพื้นที่ ยังเข้ามาได้เลย
ชอบเข้าไปเข้าเข้าออกออกอะครับ
หกคน ก็เลยมีการคำนวณว่าตอนนี้ภูมิใจไทย
คือปลาสอดนะ
หกสิบเก้า บวกไทยสร้างไทยสองเป็นหกสิบเอ็ด
มุดดิน
เป็นเจ็ดสิบเอ็ด
เนี่ย มีปลาเข้ามาเยอะเลยนะคะเพราะมันเป็นคือปลาสอดนะคะ
เอาเจ็ดสิบเอ็ด บวกกับปู่เพชรบูรณ์คุณสันติพร้อมพัฒน์กี่เท่าไหร่
เป็นเจ็ดสิบเจ็ด
ปลาสอดมันมีอันนี้ปลาสอดก็
จะมีผลกับการต่อรองในรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ย
มีปลาสอดมันก็มีที่หลบแล้วนะคะ
อันนี้ต้องติดตามดูกันนะ
ปลาสอดก็ไม่กลัวใครแล้ว
ไม่รู้นักข่าว
ถ้ามันที่กลัวมันก็เข้าไปข้างในได้
ถามค่ะคุณอนุทินก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวไม่เคยคิดไม่เคยมาคิดเอาจำนวนสสมาเป็นตัวชี้วัดลำดับตำแหน่งเลย
มันเป็นที่ปลอดภัยของมันสุดปลาหางนกยูงเนี่ย มันก็ปลอดภัยตรงที่ว่ามันแอบมุดเข้าไปในต้นไม้น้ำ
ท้ายที่สุด นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่สมมติถ้าน้องอุ้ย
ก็น่าสนใจ
น้องๆ
ภูมิใจไทยก็จะพร้อมปฏิบัติการ
ระวังอย่างเดียวเลยนะสกอตเทปอะครับ
กระทรวงมหาดไทยก็ได้
ไม่ควรเอาสกอตเทปเข้าไปเข้าไปใส่ไว้ในตู้ปลา
ถ้าไม่ได้มหาดไทยก็ไปสาธารณสุข
สองมิถุนายน
นะเดี๋ยวปลาตาย
มีปฏิบัติการตรงที่เวทีแล้ว
ค่ะ
และเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวเอาไม่ใช่ผู้ที่จะมาร่วมอุดมการณ์กับภูมิใจไทย
พี่มอเลี้ยงปลาทำตู้ปลาแตก
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีวิโรจน์
ตู้ปลาสอดเนี่ย
กลับมา
ตู้อันนี้เลยแตกพี่ แนะนำให้เอาสกอตเทปมาปิดแต่ควรจะเปลี่ยนเปลี่ยนสกอตเทปเพราะถ้ามันบีมันจะมีน้ำกองกองอยู่น้ำมาคาอยู่ใช่ไหมคะ
แอล จี เครื่องซักผ้าสองถังเพียง หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แอล จี เครื่องซักผ้าฝาบนเพียง เก้าพันหกร้อยเก้าสิบบาท
เนี่ยพี่มาชอบในตู้ปลาสอดมันมีมันมีมันมีเมืองที่ให้ปลาสอดมันเข้าไปนอนอยู่ข้างในอ่ะมันเหมือนถ้ำปลาสอดเนี่ย
ยิ่งขึ้น
ทุก ทุกบางทีอ่ะปลามันก็เข้าไปหลบอยู่ข้างในเป็นที่ปลอดภัยครับ
ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money หนึ่งพัน บาท สบายกระเป๋ารีบคุ้มถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
เออแต่เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่มอเผลอเปิดแฟลชไปอ่ะ มันอาจจะทำให้ปลาตกใจช็อกน้ำตายก็ได้นะแต่พี่ มอว่านะ งั้นพี่มอจะวางกระโปรงไปก่อนนะคะบ๊ายบาย